สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคน สู่หม่องสู่บ่อน ยายก็พามาเก็บเห็ดคือเก่าแหละจ้า แต่ว่าเห็ดมันบ่ค่อยออกเนาะค่ะ เห็ดมันสิออกหม่องละดอกสองดอก ก็เลยไปถ่ายให้เบิ่ง แต่ก็มากันห้าหกคนก็เพิ่นก็ได้อยู่ ยายก็สิไปถ่ายกะต่าให้เบิ่งเด้อจ้า ตามยายไปจ้า จักเพิ่นอยู่หม่องใดดอกพี่น้อง อันนี้ก็กะต่ายายก็ได้อยู่เด้อจ้านี่ ตัวนี้เห็ดถ่านขาวจ้า ยายก็ได้แกงอยู่ ได้พอแกงอยู่ค่ะนี่ ได้พอแกงอยู่เด้อจ้า แต่ยายก็สิไปหาเพื่อนๆ เพื่อนๆ พู้นเขารวมตัวกันอยู่พู้นจ้ะ ไปเบิ่งกะต่าเขาเด้อพี่น้องเนาะ พี่น้องทุกคนสุหม่องสุบ่อน มากอะ ฝนมันก็สิตก ฝนก็รินๆ แน่ ก็บ่เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปจ้ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเลยจ้า มากันเหมือนเดิมเลยค่ะ พี่น้อง พู้นไปเบิ่งกะต่าเพิ่นเด้อจ้า มื้อนี้เพิ่นว่าใครมานบ่ได้ถ่ายเก็บเห็ดดอกพี่น้อง โดนๆ สิเห็นดอกหนึ่งเด้อจ้า โดนจะสิเห็นเห็ดดอกหนึ่ง ย่างจนเมื่อย คุณยายแอ๋ว ได้เยอะไหมคะ ยายพิน จ้า ในตะกร้า คุณยาย ได้หลายบ่จ้า
จ้า นี่ค่ะ
นี่จ้า บ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนเก็บเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ นี่เห็นเห็ดขาลายพี่น้อง บ่
บ่แม่น เห็ดไก่
บ่ โอ้ บ่ โอ้ ผู้ใดเพิ่งไกลๆ เลย
เห็ดเผิ่งเขา เผิ่งเขา
บ่
เออ เห็ดเผิ่งเขา
เผิ่งเขา
เห็ดเผิ่งเขา
พี่น้อง ยังมาทะเลพาเบิ่งเห็ดก่อนจ้ะ อันนี้ของคุณยายพินเด้อค่ะ หัวยายพิน อู้ ยังได้งามเถอะ โอ้ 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 เห็นนางเอก พุ่น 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 เอา เอา เดี๋ยว โอ้ย นี่ของยายแอ๋วเด้อค่ะ สวยๆ งามจ้ะ หมานบ่คุณยายมื้อนี้ เป็นหยังคือบ่หมาน
บ่หมาน บ่หมาน
<laughs> มื้อนี้ตาลาย มันบ่ได้นี่บ่เลยตาลายนะพี่น้อง
กาแฟบ่ฮอด
ก็บ่ได้กินกาแฟจังใดนี่แหละเนาะ มันเลยตาเพิ่นเลยลาย ตามหลังเพิ่นไปอีกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวอีกยังอีกคนเสื้อสีม่วง มื้อนั้นเพิ่นมาสีม่วงกัน มื้อนี้ก็มาสีม่วงคือเก่าพี่น้อง เพิ่นหมานแฮงเพิ่นนั่น
คนหมานดีๆ คนสีม่วง
บ่
คนหมานนี่แต่งามๆ เลยค่ะ
มีแต่เห็ดงามๆ เพิ่นว่า เห็ดหยังค่ะ
แม่น แม่น
เนาะ เห็นบ่
ขาสิไง ตัวนี้นี่
แม่น
อยู่ใกล้กัน
ก็พุ่นเจ้าเห็นหลังแหล่พุ่น พุ่น พุ่น คุณยายก็เก็บได้อีกจ้ะ
เลี้ยงน้อย ดอกเดียวค่ะ
พี่น้อง นี่เด้อ เห็ดน้อยๆ เหลืองๆ เห็นนำยายบ่ ยายสิพาเก็บ เห็ดเผิ้งเหลืองน้อยเด้อ ยายสิพาเก็บจ้ะ
ค่ะ
นี่เด้อค่ะ
ไปไกลเด้อค่ะเด้อ
นี่จ้ะ พี่น้องเห็นบ่ ก็สิออกไปรถแล้วเลยนี่ ก็จังมาเห็นเนาะ พี่น้อง เห็นเหลืองหน่อยเนาะ พี่น้อง น้องเห็นนำยายบ่ เออ นี่ เหลืองหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ โอ้ย เพิ่นกะ เพิ่นสิเน่าเบิดเลยจ้ะ <laughs> ยายแอ๋วเพิ่นว่าพี่น้อง เป็นหยังจังยายจะมาเปิดกล้องแต่โดนๆ นั่นจักสิเห็นเห็ดเพิ่นว่า อีหลีเด้พี่น้อง ยามมาทันเปิดกล้องเห็น ยางจะว่าเมื่อยก็ไปเห็นเห็ด เปิดกล้องแล้วว่า เอ้า เปิดขึ้นปึ๊บ เอ้า เห็นเห็ด โอ้ย จะแม่นน้อง จะว่าบ่เนาะ โอ้ย ปุ่น เพิ่นไปแล้ว เดี๋ยวหาอีกไปเรื่อยๆ เนาะจ้า เดี๋ยวออกไปข้างนอกเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อค่ะ ก็ยังบ่ทันได้ไปวิดอีกล่ะพี่น้อง นี่เก็บเห็ดเผิ้งเหลืองก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องเก็บเห็ดจังซี่ก็ได้เนาะ นี่จ้า อีกดอกค่ะ สวยงามมากค่ะ พี่น้องเห็นบ่นี่ อุ้ย งามนี่ เพิ่นกำลังแต่งาม เพิ่นบ่ถืกฝนเนาะ จ้า มากินนำยายจ้ะ จ้า โอ้ย ขึ้นไปตั้งโพ้นอีกก็เห็นพี่น้อง โอ้ย นี่จ้า มา มาจ้า ดอกเพิ่นก็น้อยแฮงพี่น้อง มาซอยยายเก็บในดอกน้อยโพดเนาะ โอ้ย นี่ นี่ นี่ค่ะพี่น้อง จ้า มา มาจ้า ตามยาย ซอยยายเก็บ <laughs> ซอยยายเก็บเด้อพี่น้อง โอ้ นี่อยู่ใต้ไม้เห็นบ่พี่น้องนี่ อุ้ย เห็ดเผิ้ง <laughs> เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งเหลืองน้อยพี่น้อง นี่ เอาไปแกงสิ แซ่บ แซ่บ แซ่บหลาย งาม ย่วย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 อยู่จ้า นี่จ้า นี่ค่ะ พี่น้องเห็นอีกบ่จ้านี่ เก็บอ้อมพ่นอยู่นี่ก็ได้เนาะพี่น้อง โอ้ยข้าพี่น้องเก็บเห็ดผึ่งเหลืองแล้ว จ้ะ ว่าได้เครียดดอกพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นบ่จ้านี่ อู้หูเห็ดหวาน เห็ดหวานเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ อันนี้เห็ดหยังเนาะนี่จ้ะ โอ้นี่ โอ้ย เห็ดหาดพี่น้อง เห็ดผึ่งเหลืองไปว่าหันเด้อจ้า นี่เพิ่นเก็บอยู่เห็ดผึ่งเหลืองเพิ่นว่า มันคือสิหลายเนาะ พี่น้องเนาะ มาจ้ามา โอ้มันเก็บอยู่พุ่นโอ้ยเพิ่นว่า เขามากก็เห็นน่ะพี่น้องนี่ เห็ดผึ่งเหลืองค่ะ ตามมาพี่น้อง เก็บเห็ดอะไรคุณยาย
เห็ดผึ่งเหลืองค่ะ
โอ้ยเก็บผึ่งเหลืองแบบเก็บบังหันแหละพี่น้อง หายายโก นะ นี่เพิ่นก็ได้หลายพี่น้องอันนี้เห็ดอีหยัง นี่เพิ่นก็ได้หลายเด้อนี่ ของคุณยายเพิ่นได้หลายพี่น้อง
นี่ค่ะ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 
นี่จ้า
นี่ค่ะถ่ายโหลดค่ะถ่ายโหลดค่ะ
นี่พี่น้องเห็นบ่
งามงามค่ะ
อ่ะพี่น้องเก็บ
คุณช่างหรอกบักที่ร้านปวดขามัน แม่งยังล่ะ ไปไป เฮ็ดละโงก
เฮ็ดหยัง ฮะ
เฮ็ดล้างแหล
บ่ โอ้เห็ดแดงไงเพิ่นว่าพี่น้อง หมุนอยู่น้ำปลาอยู่นี่นี่แหละจ้ะ โอ้ยผ่านเมืองห้อยเขาเก็บพี่น้องมาเลยจ้ะเห็นบ่พี่น้อง